ฮัลโหล test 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 สวัสดีครับท่านผู้ชม เราอยู่กันในเกม Minecraft กับการสร้างอะไรเรื่อยเปื่อย เดินเรื่อยเปื่อย ทำอะไรเรื่อยเปื่อย <laughs> ทำอะไรเรื่อยเปื่อย เยอะ มาชึบมาชึบมาชึบ อาจจะแบบดูช้าๆหน่วงๆนะ ผมเล่นในโทรศัพท์ก็งี้แหละ เดี๋ยวซื้อของเสริมมา เล่นได้ง่ายขึ้นหน่อย อาจจะ เล่นในโทรศัพท์ไม่ถนัดมือเลย ไม่อยากนึกสภาพตอนเล่นกุดกุสตักเลยว่าจะ เป็นเกิดอะไรขึ้น <laughs> ตอนแรกผมก็จะว่าอัดคลิป Minecraft แบบ เป็นเหมือนซีรีส์แบบทำโน่นทำนี่นะครับ แต่ว่า มันทำไม่ได้แหละ <laughs> เฮ้ย แมว มันแมว แซลมอนเลยนะ มันหนีออกมา แมวหนีผม มาหาเขาหน่อยแมว อุ้ย กดไม่ได้ แมวเมิน แสบตาไม่ได้มัดผมไว้ น้ำแมวเมิน แมวเมิน <laughs> โอ้แมวเมิน <laughs> เสียเวลาเป็นหลายนาทีเลย ไปทำตัดไม้นู่นนี่ดีกว่า แถวนี้ต้นไผ่เยอะมาก เมื่อกี้ผมเห็นแตงโมใช่ไหม แตงโมแถวนี้ หรือตาสาดไปปะ มองไม่ค่อยเห็นอยู่ช่วงนี้ เห็นแตงโม ต้องโค่นต้นไม้แถวนี้แล้วหาซีดอื่น อะไรว่าไปนั่น นั่นมันแพนด้า มีแพนด้า สัตว์มันยังน่ารักกว่าคน <laughs> พูดอะไรของเราเนี่ย ทำไมต้นไม้จังเกิลสูงสูงวะ อ๋อ มาสูงอยู่แล้วนี่หว่าลืมไป ยิ่งแก่ยิ่งลืม เดี๋ยวต้องเอาต้นจังเกิลไปวางแบบเล่นๆขำๆได้เอาแล้วมาปลูกโกโก้บีมอีก อันนี้เล่นเรื่อยเปื่อยนะครับของ EP 1 ใช่ ลืมเปิดรายการช่องเลย สวัสดีครับอยู่กับผม NJaA Channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Minecraft นะครับผม <laughs> แม่งจนจะ5นาทีลืมเปิดช่อง <laughs> ก็นะไม่ค่อยได้ทำคลิปลงนะช่วงนี้ ก็แบบ <laughs> ก็นะ ไม่รู้ว่า ตัวเองจะเล่นเกมแนวไหนดีที่ เรามีทรัพยากรที่เรา มีอยู่นิดหน่อยเนาะ ไอ้ Minecraft นี้ผมเล่นมาก่อนหน้านี้แหละเล่นไปเรื่อย ด้วยความที่ว่าเล่นไปเรื่อย ก็ <laughs> ในบ้านเสียงหลานอาจจะดังหน่อยนะครับผม เดี๋ยวต้องไปเก็บเซฟไว้ก่อนเพิ่มเติม แต่ก่อนอื่นคราฟของไว้ด้านนอกดีกว่า เพราะงั้นก็ไม่มีใครขโมยอยู่แล้ว อยู่ก็อยู่คนเดียว อาจจะมี EP ที่ว่าผมเล่นกับพวกรุ่นน้องนะครับผม แต่ก็อยากแบบ อัดคลิปแบบมีเสียงใน Discord เข้ามาอะไรอย่างเงี้ย ผมไม่รู้ว่าในโทรศัพท์มันทำยังไงไง ถ้าเกิดท่านผู้ชมคนไหนบอกได้ก็ พิมพ์มาใต้คอมเมนต์นะครับผม ผมจะได้มานั่งอ่าน แล้วก็ได้นะ นั่งอ่านแล้วก็มาปรับใช้ เวลาแบบคุยกับรุ่นน้องมันจะได้แบบคุยกันรู้เรื่องหน่อย เพราะตอนนี้มันคุยกันไม่รู้เรื่องเยอะมากเลยตอนนี้ แบบอัดคลิปปุ๊บไม่มีเสียง ใช่นะ เสียงในดิสไม่เข้า ต้องพูดอย่างนี้ เสียงในดิสไม่เข้าเกม เลยไม่รู้มันต้องแก้ตรงไหน <laughs> เดี๋ยวผมก็อาจต้องหาดูใน YouTube อะไรพวกนี้ด้วยแหละ แต่แค่ว่ามีใครมาบอกในใต้คอมเมนต์ก็มาบอกกันได้นะครับ มันจะได้แบบ เป็นแบบยังไง เผื่อให้คนอื่นเขาที่ไม่รู้ด้วยอ่ะ ใช่ อะไรประมาณนี้แหละ แก่แล้วลืม อะไร พ่อค้า มีรามะ เองขายอะไร ว่ามาดิ ขายอะไรไม่ดีก็ฆ่าทิ้งนะ อ๋อ มีบล็อกน้ำแข็ง น่าสนใจอยู่ เก็บไว้แล้วกัน เดี๋ยวรอสักวันที่มึงเองจะรีสปาวแล้ว หรือฆ่าเอาเชือกดี เอาเชือกดีกว่า Invisible ไปก็ไม่ได้ผล มันเห็นเชือกอยู่เว้ยเฮ้ย อะไร เล่นไปเรื่อยแล้วก็เสกของมาไว้ <laughs> ทำอะไรก็ไม่รู้ ทำอะไรเรื่อยเปื่อยมากครับผมอ่ะ แบบเรื่อยเปื่อยเรื่อยเปื่อย คำว่าเรื่อยเปื่อยอ่ะ บ้านก็ไม่ได้สร้างในแบบนี้ ส่วนมากผมไปสร้างบ้านในแบบของ เพื่อนไม่ก็รุ่นน้องอ่ะ ไปสร้างไว้ แต่ตอนนี้ยังสร้างไม่เสร็จเลยก็เถอะ <laughs> ไม่ไหวแล้วต้องเข้าบ้านนอน เราเล่นเรื่อยเปื่อยนะครับผมไม่ค่อย entertain คนดูเลยช่วงนี้ อันนี้ก็เข้ายากจังเว้ย ง่ายละทีนี้ ปิดประตู มันเล่นก่อนหน้านี้แล้วก็ขุดเหมืองไปเรื่อยไปเรื่อยเรื่อยลง Nether แล้วว่างประตูไปนู่นไปนี่ใส่ของแม่งขี้เกียจหาอะไรประมาณนี้บ้านนี้ก็มี อะไรของเอง ตื่นเช้ามาโดนซอมบี้ตบ ปกติ ตกปลาไปเรื่อยดีกว่า ทำอะไรไปเรื่อย เสียงหลานอาจจะเข้าไหมนะครับผม โอ้ย ตกใจว่ามี creeper อยู่หลังบ้าน ถ้ามีจะได้เอาช็อตออกมาไล่ปักแม่งเลย ตรงนี้มันก็มืดนะ ปักไปก่อน ตรงนี้มันก็มืดแหละ ปักให้สว่างไว้ในเกมนี้นะ ไม่รู้เสียงเข้าไมค์ไหม ผมก็ไม่รู้ <laughs> ก็ตอบว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ <laughs> อันนี้เกาะกาเวลหรือไง กาเวลเพียบเลย ไปอย่างนี้ไปแล้วกัน ความสว่างน่าจะถึงนะ ตกปลาแถวนี้แล้วก็เห็นนกจมน้ำอ่ะ เกมนี้ตกปลาง่ายหรือเปล่าวะจำไม่ได้ ปลาไม่มา ปลาไม่มา ลืมบอกนะครับ episode 1 episode แรกที่ผมเล่นเกม Minecraft เนี่ย ผมอาจจะอัดแบบแป๊บๆนะครับผม <laughs> ไม่อัดนาน ก็แอบอัดไปเรื่อยไปเรื่อยๆ ทำอะไรทำนู่นทำนี่ แล้วแต่ใจตัวเองที่จะทำ <laughs> บางทีก็จะแบบมี แบบไปโผล่ใน map ของ รุ่นน้องอะไรพวกนี้ เอาปลามาฟึบย่า แล้วผมก็ไม่ได้เล่น Minecraft มานานมากด้วยนะ บอกไว้ก่อน ผมเลยแบบไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับเกมนี้มากนะ ใช่ แม้กระทั่งลืมคำสั่ง TP command อะไรพวกเนี้ยลืมหมดละ เพราะว่าเผลอทิ้งหนังสือนั่นไป เห็นหนังสือเขาได้แล้วนะ จด command สมัยก่อนตอนอยู่ประมาณป.4 ป.5 สมัยนั้นแบบติดร้านเกม อะไรพวกนี้ <laughs> ว่าไปนั่น <laughs> ทิ้งไปแล้วแหละเนาะ เพราะเราเด็กมากไง เดี๋ยวของก็ต้องย้ายออกอะไรนู่นนี่นั่น ไม่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง <laughs> ทำช่องเนี่ย ทำแต่ละอย่างเนี่ย มันจะไปถึงเป้าไหมนะ เราต้องมาทำปกช่องด้วยสินะ ใช่ ก็ต้องทำด้วยเหรอ บ่นไปเรื่อยแหละผมอะ ชอบบ่น คนแก่ขี้บ่นก็อย่างนี้แหละ <laughs> หลานๆผมก็บ่นด้วยนะ ไม่มีใครยุ่ง ไม่มีใครสนใจหนูเลย <laughs> ให้ตายเถอะ จะสนใจได้ไงว่าหนักตั้ง2โลยกไม่ไหวหรอก <laughs> ยกนานๆไม่ไหวหรอก ให้ยา ตกปลาไปเรื่อย ปลากินเบ็ดเหรอ เมื่อกี้ไม่เห็น เฮ้ยเหรอ แค่นี้ก่อน ไหนๆก็ไหนๆ เดี๋ยว ขุดหินแถวบ้านไปเลยแล้วกัน เอ้ย ไม่ได้หินดิ เขาเรียกนะ ถาดแถวบ้าน ถึงแม้จะเยอะแล้วก็เถอะ เขาตอนไม่ได้อัดก็ เขาเรียกนะ ขุดไปเยอะเลย ขุดแถวบ้านแล้วค่อยขุดหินแถวบ้านมาอุดอีกทีนึง ถ่านมันเยอะไง ไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> ถ่านมันเยอะแล้วมันน่าขุด สรุปบ้านกูเป็นเหมืองถ่านแล้วเนี่ยฮะ หมดยังเนี่ย เหลือตรงนี้ ยังต้องขุดสโตนแถวนี้มา อุดบ้านได้ละ ทีนี้คือผมขุดถ่านมาเยอะมากเลยนะ โอ้ย บ้านเราแม่ง แหล่งอะไรเนี่ย แหล่งถ่าน คิดว่าเหมือนการทำห้องบ้านไปในตัวแล้วกันเนาะ เก็บปลาก่อน อย่างที่คุณรู้ครับ พอเล่นในโทรศัพท์ มันเลยจะแบบ โคตรแมนนวลมือเลย ทำไงดี ไปอย่างนี้ แปะ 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 เอานี้ออก เราจะได้เหมือนขยายที่นิดนึงด้วย เหมือนเป็นการขยายที่บ้านไปในตัวเนาะ บ้านมันจะได้เหมือนแบบไม่ได้แคบมาก พออยู่ได้สักนิดนึง ยอมว่าสักนิดนึง อะไรประมาณนี้ เอ้า ใครมาบ้านวะ เดี๋ยวคลิปนี้ไม่เพียงเท่านี้แหละครับ บ๊ายบาย